สวัสดีเพื่อนๆชาวบ้านอาคมทุกท่านนะครับอยู่กับผมพี่เข้มเข้มมริวัฒน์นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูดวงกันอีกเช่นเคยนะครับเพราะคลิปของเราเนี่ยก็จะชอบดูดวงนะก็จะดูดวงตลอดเลยทั้ง channel เลยนะครับจริงๆพี่เข้มมีทำอย่างอื่นที่ไม่ใช่ดูดวงด้วยนะแต่ว่าก็จะแยกเป็น category เป็นเป็นช่องๆไปนะครับ channel ให้คำปรึกษาความรักก็คือ อู่ซ่อมความรักเพื่อนๆสามารถไป search หาอู่ซ่อมความรักได้นะมันจะมี YouTube อยู่ช่องหนึ่งพี่เข้มใช้ชื่อช่องนั้นแหละนะครับ อ่ะแต่เดี๋ยววันนี้เรามาดูดวงกันดีกว่านะครับหัวข้อของเราก็เกี่ยวกับความรักเช่นกันนะไหนๆเราเปิดหัวข้อมาเกี่ยวกับความรักแล้ววันนี้เรามาดูตัวตนของเราที่เกี่ยวข้องกับความรักนะครับ topic ของเราวันนี้ก็คือตัวตนของคุณที่เปิดเส้นทางความรักคือ เราจะมาดูกันนะครับถึงตัวตนของคุณนะครับด้านดีๆของคุณที่มันเปิดเส้นทางความรักที่มันมอบความรักหรือว่าสิ่งดีๆอื่นๆเนี่ยเข้ามานะครับข้างหน้าเพื่อนๆจะมีไพ่ทั้งหมดสามใบนะเป็นตัวแทนไพ่สามกองให้เพื่อนๆได้เลือกนะครับ ใครยังเลือกไม่ได้เนี่ยกด pause ไว้ก่อนสำหรับคนที่เลือกได้แล้วนะตามพี่เข้มมา พี่เข้มจะตั้งชื่อกองให้นะครับ กองที่หนึ่งของเรานะครับเป็นกองเรือ กองที่สองนะครับเป็นกองม้าและกองที่สามของเราก็คือเป็นกองบิชอปนะครับ หนึ่ง สองและสามนะครับเมื่อเลือกแล้วก็กด time stamp ให้พี่เข้มเลยนะครับถ้าเกิดว่าพี่เข้มไม่ได้ทำ time stamp ก็ฝากทำให้ด้วยจะขอบคุณมากครับ โอเคสวัสดีชาวกองที่หนึ่งนะครับกองที่หนึ่งของเรากับ topic ที่ว่าตัวตนของคุณที่เปิดเส้นทางความรักคือนะครับ กองของเพื่อนๆนะครับคือ Ace of Swords นะครับหนึ่งดาบนะ เป็นกองเรือนะครับชาวกองเรือ หนึ่งดาบเป็นคนที่มั่นคงนะครับการตัดสินใจแบบแน่วแน่แน่วชัดเป็นคนตรงนะครับเป็นคนเถนตรงเป็นคนชอบพูดตรงๆนะครับเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงด้วยแล้วก็หลายคนเนี่ยมีเกณฑ์ได้เดินทางนะอาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางไปแถวๆยุโรปอย่างเงี้ยเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาดู มาดูเพื่อนๆกันนะครับชาวกองนี้ขอส่องตัวตนของคุณก่อนครับ ตัวตนของคุณด้านดีๆของคุณนะ สิบเหรียญนะครับ สี่ไม้นะครับ โอเคห้าเหรียญ แล้วก็แฮงแมน ด้านนี้เนี่ย เอ่อชีวิตวัยเด็กของเพื่อนๆเนี่ย มักจะเติบโตมาในครอบครัวนะหรือว่าเครือญาติเนี่ยมีฐานะเนาะแต่มันก็สร้างความกดดันให้กับเรานะเพราะว่าการที่เราแบบมีฐานะเติบโตมาเนี่ยมันมีข้อเปรียบเทียบไง เออวัยเด็กของเราเราอาจจะมีการตีความอะไรเงี้ยที่มันมีการเปรียบเทียบเปรียบเทียบกับคนอื่นเปรียบเทียบกับคนนั้นคนนี้เปรียบเทียบกับคณะญาตินะครับในเรื่องของแบบการทำงานบ้างการเรียนบ้างอาจจะสร้างความเครียดความอึดอัดให้กับเราได้นะครับมีไพ่แข็งแมนเกิดขึ้น นะหรือเกณฑ์ช่วงนี้เราอาจจะมีเรื่องให้ต้องเปรียบเทียบกับคนรอบข้างนะครับดังนั้นพยายามพักใจนะครับอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบเพราะตัวของคุณมีดีอยู่แล้ว นะอย่างแรกเลยคือคุณเป็นคนที่อ่อนโยนนะถ้าเทียบกับคนอื่นๆแล้วอ่ะคุณค่าภายในของคุณโดดเด่นคุณค่าภายในของคุณดีลึกๆจิตเดิมแท้ของคุณเป็นคนดีอันนี้พี่แค่ไปคว่ำไพ่ให้เขา ลึกๆจิตของคุณเป็นคนดีและใครหลายคนที่เลือกกองเนี่ยถ้าคุณทำงานกับตัวเองทำงานกับตัวเองก็คือทำงานกับจิตใต้สำนึกล้วงลึกเข้าไปนะครับว่าในจิตใต้สำนึกของเรามันมีอะไรอยู่มันบันทึกอะไรไว้พิมพ์เขียวที่เราอยู่ในหัวเราพิมพ์เขียวที่เราความคิดที่เราคิดความเชื่อที่เราเชื่อทัศนคติทุกอย่างที่อยู่ในตัวเรานะครับ เราจะรู้จักตัวเองได้มากกว่าคนอื่นและเราจะยิ่งมีความอ่อนโยนนะครับยิ่งมีคุณค่าขอส่องตัวตนของคุณหน่อยสิที่เปิดเส้นทางความรักความฉลาดนะครับเมเชียนห้าดาบคุณเป็นตัวของตัวเองสูงมากนะครับ สิบดาบและไฮพีซ ชาวกองนี้คุณมีความฉลาดมีความรอบรู้นะครับ แต่เป็นตัวของตัวเองสูงมากนะคุณ โตมาแล้วคุณจะไม่ยอมนะจะไม่ยอมคนนะครับ เออจะไม่ยอมให้ตัวเองเจ็บป่วยต่อไปจะไม่ยอมให้ใครเอารัดเอาเปรียบนะครับจะไม่ยอมแบบ ต้องใช้ชีวิตแบบล่มจมหรือใช้ชีวิตแบบยากจนอย่างเงี้ยเพราะมันมีมันมีไพ่ห้าเหรียญขึ้นมาด้วยนะ ก็เลยเป็นคนที่แบบค่อนข้างจะ active นะถีบตัวเองไปข้างหน้านะครับ แต่ชาวกองนี้เป็นกองที่แบบคุณไม่ยอมคนนะเป็นตัวของตัวเองสูงมากนะครับ บางคนอาจจะมองว่าคุณอวดดีแต่มีดีให้อวดนะ เพราะว่าฉลาดนะครับชาวกองนี้มี Magician กับเอ่อ High Priestess ลักษณะของคุณคือฉลาดในการใช้ความคิดเรียนรู้อะไรก็เรียนรู้เร็วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางโลกนะหรือว่าเรื่องทางธรรม มีเสน่ห์มีคารมรู้จักพูด ไอ้ตรงความรู้จักพูดนี่แหละมันก็ทำให้คนเนี่ยรักคุณชอบคุณนะครับหลายคนติดคุณงอมแงมเลย และความเป็นตัวของตัวเองเนี่ยก็ถือเป็นเสน่ห์เหมือนกันนะที่เป็นเปิดเป็นการเปิดเส้นทางความรักแต่ชาวกองนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามีใครมาชอบคุณแล้วคนคนนั้นเขาเกิดมีแฟนอยู่แล้ว มีเจ้าของแล้วนะ แต่งงานแล้วก็ไม่ต้องตกใจนะเพราะว่า มันมีไพ่ไฮพีคขึ้นนะแสดงว่าเสน่ห์ของคุณเนี่ยทำงานได้ดี มันก็เลยดึงดูดทั้งคนดีคนไม่ดีเข้ามา คนดีๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกแบบ เปรียบเทียบเป็นสัตว์กินพืชเนาะพวกนี้ก็จะขี้ตกใจใช่ไหมจะเออจะไม่กล้าเข้าเข้าหากันก่อนจะไม่กล้าผูกสัมพันธ์กันก่อนอะไรอย่างเงี้ยเออก็ พวกนี้ก็จะจะเลยจะแบบไม่ค่อยกล้าเข้ามาเท่าไหร่ เราเลยอาจจะมองเห็นพวกเขาไม่ชัดแต่จริงๆพวกเขาก็ชอบเรานะครับ ส่วนคนที่แบบเป็นเสือๆอย่างเงี้ย คนที่มีเจ้าของอยู่แล้วเนี่ยพวกนี้มันก็กล้าล่าเหยื่อใช่ไหมเออมันก็จะพุ่งมาหาเราดังนั้นถ้าเกิดว่ามีคนประเภทนี้เข้ามาในชีวิตเราก็ไม่ต้องตกใจนะมันเป็นเรื่องปกติมันเป็นตัวที่แสดงให้เห็นว่าไม่ใช่ว่าเราดวงซวยไปเจอคนพวกนี้แต่เป็นเพราะว่า เรามีเสน่ห์คนพวกนี้จึงได้เข้ามา ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ชาวกองนี้เสน่ห์ของคุณจะทำอะไร คนที่เข้ามาชอบคุณในช่วงนี้เออจะมีการเข้ามาพูดเข้ามาคุยเนาะ เข้ามาหลงไหล แต่คุณอาจจะยังไม่ค่อยชอบเขาในช่วงแรกนะครับช่วงแรกอาจจะยังไม่ค่อยถูกกันอาจจะยังไม่ค่อยแบบ ยังไม่ค่อยอินกับตัวเขาเท่าไหร่ แต่พอคุยไปแล้วเอ๊ะมันมีการตัดสินใจมากขึ้นมันมันมีการตัดสินใจมันมีการอยู่ด้วยกันมากขึ้นแล้วมันจะมีการตัดสินใจนะครับว่าเออคนนี้ก็ดีนะคุยไปคุยมาก็รู้สึกว่าเขาก็ เขาก็ฉลาดดีอย่างเงี้ยเราก็มีความเข้ากันได้นะครับนี่ก็เป็นไพ่ เอ่อเรียกว่าเดวิลนะเป็นความหลงไหลเพราะฉะนั้นชาวกองนี้จะมีคนเข้ามาหลงไหลคุณนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสอันนั้นคือเรื่องของคุณค่าภายนอกแต่คุณค่าภายนอกก็ไม่ได้แปลว่ามันไม่ดีมันก็ดีนะครับการที่เรามีคุณค่าภายนอกมันก็ดึงดูดคนนะครับการที่เราจะดึงดูดความรักมันก็ต้องมีการประทับใจก่อนเห็นหน้าแล้วก็ต้องรู้สึกชอบก่อนใช่ไหมเออถ้าเห็นหน้าปุ๊บไม่ชอบ มันก็ไม่เกิดความรักใช่ไหมเนี่ยนี่ก็เป็นลักษณะของเรา เราเราเองอาจจะต้องมีการใช้เวลาเนาะมีการปรึกษากันมีการพูดคุยกัน นะครับคนคนนั้นก็จะหลงไหลเรามากขึ้น อ่ะอันนี้เองนะครับเป็น ตัวตนนะของชาวกองที่หนึ่งนะครับ คืออาจจะมีความเครียดอยู่นะตั้งแต่วัยเด็กของเรามาแล้วอาจจะมีการเปรียบเทียบแต่ตัวคุณเนี่ย ก็เป็นคนฉลาดคุณไม่จำเป็นต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบใครเพราะว่าคนเรามันเปรียบเทียบกันไม่ได้ มัน มันจะมีมุมมีด้านมีต่างๆที่มันแบบ ที่มันคละคลุ้งกันอยู่ในนั้นน่ะแล้วมันประกอบเป็นตัวคุณนั่นคือสิ่งที่งดงามที่สุดแล้วนะครับ มีความฉลาดพี่เข้มมั่นใจว่าชาวกองนี้ฉลาดเรียนอะไรก็รู้และบางคนเนี่ยจับงานมากกว่าหนึ่งงานประมาณว่าเรียนอีกอย่างทำงานอีกอย่างแบบนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้คือลักษณะตัวตนของคุณ นะที่เปิดเส้นทางความรักแล้วเปิดเส้นทางได้แน่ๆเพราะจะมีคนเข้ามานะครับเข้ามารักเข้ามาชอบแต่ช่วงแรกๆเขาอาจจะยังแบบ ไม่ค่อยกล้านะเรื่องเราอาจจะยังไม่ได้ถูกใจเขาเต็มที่แต่พอเวลาคุยไปแล้วเนี่ยมันจะมีการตัดสินใจมันจะมีการอยู่ด้วยกันมากขึ้นจะมีการคุยกันมากขึ้นแล้วก็จะมีการหลงเสน่ห์กันนะครับเคมีก็ตรงกัน ครบถ้วนนะครับสำหรับชาวกองที่หนึ่งนะครับเจอกันท้ายคลิปนะเพื่อนๆนะสวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวกองที่สองนะครับ กองที่สองกับ topic ที่ว่าตัวตนของคุณที่เปิดเส้นทางความรักคือเรามาดูกันนะครับ ตัวตนก็คือด้านดีๆของคุณนะครับ ที่มันจะนำพาหรือว่าดึงดูดความรักเข้ามาก็ได้นะ ไพ่ที่เพื่อนเลือกคือไพ่พีซนะครับ เป็นความสงบสุขนะ ชาวกองนี้คุณมักมีความสงบสุข ตรงนี้เป็นสองดาบนะครับ เรามีการปิดกั้น มีการบล็อกโลกภายนอกนะ เราจะไม่ยอมให้โลกภายนอกความวุ่นวายความร้อนระอุเข้ามาอยู่ในพื้นที่ภายในนะครับ เป็นคนที่ขอมีพื้นที่เล็กๆนะ ให้เรามีความสงบสุข บางทีเราก็เล่นอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย เออ บางคนอาจจะชอบอะไรเล่นเป็นเด็กสะสมของเล่นของเล่นในวัยเด็กอย่างเงี้ย เราก็จะมีความชอบมองแล้วมันเพลินดีนะครับ เราก็ชอบมีมุมเล็กๆเหล่านี้ อันนี้คือตัวตนของเรานะครับ เป็นด้านดีของเราด้วย energy แบบนี้ แต่คุณ คุณไม่ค่อยให้คนอื่นมาสัมผัส energy ด้านในของคุณแบบนี้นะ ไม่ค่อยให้ใครเห็นหรอก เชื่อไหม เรามาดูกันสินะครับว่า ตัวตนของคุณนะครับ คุณเป็นใครนะครับ เป็นยังไงบ้าง แปดถ้วยนะครับ เด็กถือไม้ อัศวินถ้วย แล้วก็เก้าเหรียญนะครับ ลักษณะของชาวกองนี้ดูแล้วมีความเป็นนักเดินทางนะครับ แล้วก็เป็นคนที่เข้าใจพูดนะ คือเข้าใจพูดเพราะว่าเรามองเห็น เอ่อ คนอื่น ผ่านสายตาของความเป็นเด็กของความบริสุทธิ์อ่ะ เพราะว่าในในตัวตนภายในของเรามันมีสายตาของความบริสุทธิ์อยู่ในนั้นนึกออกไหม เออ มันมีสายตาความบริสุทธิ์อยู่ในนั้น ลักษณะของชาวกองนี้ก็เลย มีเขาเรียกว่า มีคารมรู้จักพูด เวลาพูดแล้วจะกระตุ้น วัยเด็กของคนอื่นออกมาได้ง่ายนะครับ เป็นคนที่นักคิดนักค้นหา เป็นช่างคิด เป็นคนช่างคิดช่างค้นหา มักค้นหาสมมติฐานอะไรใหม่ๆเข้ามาเสมอๆ ชอบศึกษา แล้วก็ตื่นเต้นนะครับในการเรียนรู้เรื่องใหม่ๆ บางทีชาวกองนี้อาจจะมีการชอบการเดินสายเดินทางนะครับ ไปคุยกับคนนั้นคนนี้ แม้ว่าลึกๆแล้วตัวไพ่จะบอกว่าคุณเป็นคน introvert คำว่า introvert ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าคุณไม่มีเพื่อนไม่มีใคร ฉันอยู่คนเดียวในห้อง นั่งหัวชิดฝาผนังอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะ แต่ introvert ในที่นี้ก็จะหมายความว่า คุณสบายใจเวลาพักผ่อนคุณอยากเติม พลังงานให้ตัวเองคุณอาจจะเลือกอยู่คนเดียว ดูหนังฟังเพลงกิจกรรมที่คุณทำคนเดียวได้ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะแบบ ไปพบปะผู้คนออกไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะตามที่แรงใจของคุณได้ หมายมั่นปั้นใจไว้เนี่ยตามที่แรงใจตามที่ขาคุณอยากจะเดินไป คุณก็เดินได้เพราะชาวกองนี้มีความเป็นนักเดินทางนะครับ มีเกณฑ์ได้เดินทางด้วย นะแล้วก็ชอบใช้ชีวิตสงบสงบ คือเข้าปาร์ตี้ได้ แต่เลือกที่จะสงบดีกว่า ชาวกองนี้จะเลือกแบบนี้นะครับ และส่วนใหญ่เวลาเดินทางเนี่ยคุณจะเดินทางไปเพื่อหาคำตอบเพื่อหาความรู้ เพื่อเรียนอะไรต่างๆประมาณนี้ ถ้าคุณยืนยันว่าคุณไม่ได้เดินทางเลย ก็อาจจะเป็นคนที่แบบชอบ surf เน็ตคือชอบมองหนทางต่างๆในอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ย มองเรื่องราวต่างๆในอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยนะ ท่องเว็บอะไรอย่างเงี้ยเออ ตัวตนของคุณที่เปิดเส้นทางความรักคือไหนขอส่องตัวตนของคุณหน่อยซิที่เปิดเส้นทางความรักน่ะ ราชาเหรียญนะครับสิบถ้วย ห้าไม้กองนี้ดูกล้าชนเนาะมี balance ชีวิตนะครับ นี่คือเอ่อ ไพ่ justice นะครับชาวกองนี้เป็นคนยุติธรรมนะครับมี balance ชีวิต ระหว่างชีวิตสังคมนะครับกับตัวของตัวเองนะ คนที่มี self-esteem ดีเขาจะรู้จัก balance ชีวิตเขาจะรู้จักว่าตัวของเราอะอยู่แค่ไหนและสบายใจแต่ในขณะเดียวกันถ้าเขาต้องทำเพื่องานเขาต้องติดต่อเจ้านาย เขาก็จะไม่มองว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่อง fake เพราะว่าเขาก็รู้เป็นอย่างดีว่า ก็เนี่ยก็เขาเป็นลูกค้าเขาเป็นเจ้านายเขาให้เงินเรามันมีความเกี่ยวข้องมันเป็นหน้าที่การงาน เราก็ต้องสวมหัวโขนของความเป็นลูกน้องนึกออกไหมเพราะว่าโลกใบนี้คือเวทีโรงใหญ่ที่เราต้องมาแสดง แสดงบทบาทตั้งแต่วัยเด็กก็ต้องแสดงบทบาทเป็นลูก ก็ต้องแสดงว่าตอนนั้นต้องร้องไห้นะเด็กก็ต้องร้องไห้ใช่ไหม โตมาหน่อยก็ต้องแสดงบทเป็นนักเรียนอย่างเงี้ย เนี่ยคนกองนี้ก็เลยจะรู้จักบทบาท ซึ่งมันทำให้คุณเป็นตัวของตัวเอง ก็ดูเป็นคนนิ่งดูมีความนิ่งแต่ในขณะเดียวกันคุณยังมี energy ของความอบอุ่นอ่อนโยนที่คุณเคยมอบให้คนอื่น ที่คุณมอบความรักความรักที่บริสุทธิ์ให้คนอื่นอันนี้คือด้านดีของคุณนะครับและการที่คุณเนี่ยปรับ balance ระหว่างสองด้านระหว่างตัวของตัวเองกับ มุมของคนอื่นได้โดยที่คุณไม่รู้สึกตะขิดตะขวงใจเพราะคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณต้องทำก็ก็แค่ทำนะครับก็แค่ทำมันก็คือหน้าที่นี่คือลักษณะและ mindset ของคนที่มี self-esteem ที่ดีอย่างคุณใช่ไหม บอกพี่เข้มมาว่านี่คือตัวคุณใช่ไหมและนี่แหละมันคือจุดดีนะบางคนบอกว่าพี่เข้ม ตัวตนของเราที่จะเปิดเส้นทางความรักมันก็ต้องเป็นหน้าสวยสิฟันสวยอะไรอย่างเงี้ยผมสวยก็ว่าไปเนาะอันนี้คือคุณค่าภายในต่างหากใช่ไหมนี่คือคุณค่าภายในนะครับ ดังนั้นความอ่อนโยนของคุณรักษามันไว้ความเป็นตัวของตัวเองของคุณรักษามันไว้การเป็นคนที่แบบชอบเดินทางชอบค้นหาคำตอบตั้งสมมติฐาน ค้นหาคำตอบให้กับ เรื่องที่อยากรู้ เหมือนนักวิทยาศาสตร์นะเหมือนเหมือนเด็กที่แบบมีความใคร่รู้อย่างเงี้ยเออมีความอยากรู้อยากเห็นนะ มีคารมเวลาคุยกับคนอื่นแต่เวลาอยู่กับคนเดียวก็มีความสงบสุข ไอ้ของพวกนี้มันเป็นมันเป็นเสน่ห์ได้หมดเลยนะ เพราะเวลาที่ใครคุยกับคุณนะถ้าเป็นคนที่แบบเออเขาเข้าใจในสิ่งที่คุณเป็นคุณนะเขาก็จะชอบคุณนะ มีความ balance นะครับเป็นคนที่ปรับ balance ชีวิตได้ดีเลย อ๋อแล้วก็เป็นคนรักความยุติธรรมด้วยนะครับ justice รักความยุติธรรม ไอ้เดี๋ยวซิจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวกองนี้อีกครับราชินีถ้วยนะครับ Lover The World นะครับ แล้วก็เจ็ดดาบ ชาวกองนี้คุณเป็นคนที่น่าค้นหานะ บางทีเดินทางไปไหนมาไหนไปทำอะไรเนี่ย ไม่ค่อยบอกคนอื่นหรอก คนอื่นก็จะชอบคุณตรงนี้แหละ คือเป็นคนที่แบบว่า ไม่ ไม่ไม่แพร่เยอะไม่พูดเยอะ แต่รู้ว่าคุณทำ คุณพูดผ่าน action ของคุณนะเออ มันก็เลยมีพลังนะครับ ส่วนคำพูดก็ไม่ใช่แปลว่าคุณไม่พูดเลย คุณก็พูดในเรื่องแบบเรื่องอื่นๆ แต่ว่าไอ้เรื่อง action ของคุณเนี่ย คุณก็จะพูด พูดด้วยความมั่นใจอ่ะ พูดด้วยความมั่นใจว่า เอ้ย เราทำงานนี้งานอดิเรกนี้เรามีสิ่งนี้ที่เคยทำอะไรอย่างเงี้ย มีความภาคภูมิใจในตัวเอง มี self-esteem ที่ดี ไอ้พวกนี้คือด้านดีของคุณนะ แล้วคุณก็ดูเป็นคนลึกลับด้วยคำว่าลึกลับในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าคุณไปแอบซ่อนหมกเม็ดทำอะไรไม่ดีเอาไว้ แต่มันหมายถึงว่า คุณคุณดูมีความเก่งมากกว่าที่เขาคิดถึงนะ มีเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองดี เรื่องที่สามเรื่องที่สี่ก็ดี คุณมีโลกส่วนตัวมีชีวิตส่วนตัว ไม่ได้แปลว่าหายไปแล้วติดต่อไม่ได้ แต่คุณคุณก็มีการบอกเขานะหรือว่าเวลาหายไปเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเออคุณทำงานทำงานอดิเรกของคุณอยู่นะครับ สิ่งเหล่านี้มันดึงดูดความรักเร็วๆนี้จึงจะมีคนเข้ามาในชีวิตของคุณนะ แต่จะเริ่มจากการค่อยๆคุยกันก่อน หลังไมค์ก่อน อ่ะแล้วค่อยๆเริ่มขยับเข้ามา เริ่มค่อยๆเริ่มเปิดตัว แต่ตอนเริ่มต้นเนี่ยจะมีการคุยกันแบบหลังไมค์ค่อนข้างเยอะอยู่ โอเค เจอกันท้ายคลิปสวัสดีด้วยครับ โอเค สวัสดีเพื่อนๆชาวกองที่สามนะครับ กองที่สามของเรา กับ topic ที่ว่าตัวตนของคุณที่เปิดเส้นทางความรักคือ เรามาดูกันนะครับ กองที่เพื่อนๆเลือกนะ เป็นกองบิชอปนะ แล้วก็ไพ่ของเพื่อนๆก็คือ Princess of Cups นะครับ The Costume Designer ชาวกองนี้เนี่ยคงจะเป็นคนที่แบบว่าชอบนะ ชอบงานอะไรที่ทำงานและมีความสุข มี passion กับการทำงานนะครับ เหมือนผู้หญิงคนนี้ที่เต้นรำกับงานนะ กับกับผ้า เอ่อ กับผ้า กับ กับชุดเสื้อผ้าของตัวเองที่ตัวเองได้แบบ ได้ทำได้รังสรรค์มันออกมาด้วยฝีมือของตัวเอง อันนี้คือด้านดีของเรานะ การที่เรามี passion กับอะไรก็ตามนะครับ มันจะทำให้คนอื่นมี passion กับเราตามมาโดยอัตโนมัติ เรามาส่องตัวตนของคุณกันก่อนนะ ตัวตนของคุณพลังงานของคุณนะครับ เป็นใครมีอะไรยังไงบ้างนะ อุ้ยมีสามดาบ ราชาไม้ ห้าถ้วย แล้วก็อัศวินดาบ ลักษณะของชาวกองนี้ก็คือ เอ่อ เป็นคนฉลาดนะ เป็นคนฉลาด แต่ว่า คือเรียนรู้อะไรก็เร็วเรียนรู้อะไรก็เก่งเรียนรู้อะไรก็เข้าหัวนะครับแล้วก็มีจังหวะได้เรียนเรียนนั่นเรียนนี่นะครับเหมือนเหมือนโอกาสมัน support เราอะถ้าเราจะไปเรื่องการการศึกษาการเรียนอย่างเงี้ยนะครับโอกาสมันจะ support เราถ้าใครยืนยันว่าฉันไม่มีโอกาสจะ support นะครับมันจะมีเรื่องอื่น มันจะมีเรื่องอื่นที่อยู่ในจิตใจของคุณนะที่คุณรู้สึกว่าฉันต้องการมีชีวิตที่ดีกว่าฉันก็เลยอาจจะไปอัปเกรดตัวเองบางคนอาจจะชอบอ่านหนังสือบางคนอาจจะฟังพอดแคสต์เพราะว่าเดี๋ยวนี้เราเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ใช่ไหมและแน่นอนว่าในสื่อใน YouTube อะไรพวกนี้มันก็จะมีพอดแคสต์มีอะไรต่างๆมีการติวการสอน และที่สำคัญคือฟรีด้วยนะหลายช่องนี่คือเขาแบบเขาทุ่มให้แบบเต็มที่มากนะ ชาวกองนี้จึงมีความฉลาดมีความรู้เยอะคือเรียนรู้อะไรก็หัวเร็วหัวดีอะ แต่ว่าต้องระวังนิดนึงเพราะว่าตัวคุณเนี่ย จะเป็นคนที่ค่อนข้างเซนซิทีฟ จะเป็นคนที่ค่อนข้างหวั่นไหวนะเสียความรู้สึกเสียใจกับอะไรได้ง่ายๆนะเออบางที เห็นอะไรนิดนึง ก็รู้สึกเศร้านะรู้สึกเศร้าหมองนะครับ กลายเป็นว่า เราต้องมานั่งเศร้า อืมเราต้องมานั่งเศร้านั่งนั่งเครียดนะครับ ให้ระวังเรื่องการใช้ชีวิตเพราะว่าการที่เราเนี่ยออกไปใช้ชีวิตใช่ไหม มันทำให้เรากลายเป็น กลายเป็นว่าเราไปเจอเรื่องราวภายนอกอะแล้วเรารู้รู้สึก รู้สึกทุกข์ได้ง่ายคือเราแอบสอบความทุกข์ได้ง่ายความเศร้าได้ง่ายนะครับ เวลาไปฟังเรื่องราวของคนอื่นหรือแม้กระทั่งดูหนังอย่างเงี้ยเออเราจะอินแล้วก็ร้องไห้ได้ง่าย อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะอ๋อข้อดีอีกอันนึงคือเราเป็นคนขยันขันแข็งนะอัศวินถือดาบ ตัวตนของคุณที่เปิดเส้นทางความรักคือนะคือใครคืออะไรคือยังไงนะครับ Hangman วันนี้ Hangman ออกบ่อยจัง Tower ครับ Empress แล้วก็ราชาเหรียญช่วงต้นชีวิตเนี่ยถ้าชาวกองนี้จะรู้สึกว่าตัวเองเหมือนแบบเหมือนดั่งนิยายลูกเป็ดขี้เหร่ เราเคยขี้เหร่มาก่อนอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วคุณอาจจะเป็นหงส์ก็ได้นะเพราะตอนต้นชีวิตเนี่ยคุณจะเจอความเครียดมากคุณคุณไม่เข้าใจว่า เอ่อการทำงาน ของความคิดของ mindset ของคุณการทำงานของปมในใจของคุณการทำงานของแผลใจของคุณ หรือแม้กระทั่งนิสัยพื้นฐานของคุณเป็นคนขี้กังวลเป็นคนขี้เศร้าเออเก็บนั่นเก็บนี่มาเศร้าง่ายๆนะเป็นคนที่แบบว่าขี้เสียดายนะครับมันเลยทำให้การใช้ชีวิตตอนต้นชีวิตลำบาก นะเพราะว่าฐานนิสัยของคุณมันแอบสอบความเศร้าได้ง่ายเป็นคนหวั่นไหวเป็นคนที่แบบเซนซิทีฟมากอ่ะ มันทำให้การใช้ชีวิตตอนต้นชีวิตอะเศร้าและบางครั้งเนี่ยตอนที่ชีวิตวัยเด็กของคุณอะคุณอาจจะเป็นคนขี้โมโหก็ได้นะ เพราะว่าเราไม่รู้จะจัดการกับความเศร้ายังไง มันก็แทรกมากับความโมโห บางคนที่เป็นซึมเศร้าเนี่ยเขาโดยเฉพาะในวัยเด็กอ่ะจะมี อาการแบบเหวี่ยงอ่ะโมโห <laughs> เข้ามาด้วยเพราะเขาไม่รู้ว่าอะไรทำไมอยู่ดีๆมันเศร้าอารมณ์อะไรพวกนี้มันคืออะไรมาจากไหนอย่างเงี้ยก็เป็นเป็นไปได้เหมือนกันเนาะแล้วชาวกองนี้นี่ over sensitive ด้วยไง แต่ข้อดีก็คือเวลาที่คุณเดินไปที่ไหนอ่ะ เจอคนเจออะไรอย่างเงี้ยคุณจะ absorb คุณจะเข้าใจคุณจะตรวจจับตรวจพบตรวจเจอความรู้สึกของพวกเขาได้ง่าย คุณจะตรวจจับความรู้สึกของคนรอบข้างได้ง่ายใครชอบไม่ชอบใครชักสีหน้าคุณจะดูออก ตรวจจับภาษากายก็ได้เขาเป็นคนละเอียดอ่อนเรื่องอารมณ์ความรู้สึกมาก พอคุณตระหนักรู้ว่าตัวเองเป็นคนแบบนี้แล้วไม่ตัดสินตัวเองไม่ตัดสินคนอื่นรู้และเข้าใจมันนะอารมณ์คุณจะดีขึ้นคุณจะเป็นคนที่นิ่งขึ้นนะเนี่ย แล้วก็คุณจะดึงดูด ดึงดูดเงินเวลาหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะครับนี่ราชาเหรียญนะ แล้วก็นี่ Empress เป็นคนที่สวยงามเป็นคนที่งดงามตอนต้นชีวิตอาจจะลำบากนิดนึงแต่ตอนโตอ่ะคุณจะเป็นคนที่งดงามเป็นคนที่เข้าใจผู้คนเข้าใจผู้หญิงเข้าใจผู้ชายถ้าเป็นผู้หญิงคุณจะหน้าตาสวยด้วย นะครับยิ่งโตยิ่งสวย ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยคุณจะหน้าหล่อหน้าหวานนะครับแล้วก็มี feminine energy อยู่ในตัว แล้วก็ costume designer นะครับคนนี้ก็มี feminine energy นะคือทำงานกับ เนี่ยอยู่กับงานแล้วมี passion กับงาน นะครับเหมือนเต้นรำกับงานเป็นคนอ่อนหวานอ่อนโยน ทุกคนชอบ energy แบบนี้ และนี่คือตัวตนของคุณที่เปิดเส้นทางความรักให้คุณใครที่ยังไม่มีแฟนใครที่ยังไม่มีคู่ ลองมองด้านดีของคุณ ลองมองด้านความงดงามของคุณ ยอมรับมันแบบไร้เงื่อนไข ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์จะเป็นเรื่องภายในความดีความไม่ดีจริงๆพี่เข้มไม่อยากเรียกว่าความดีความไม่ดีนะมันเป็นการตัดสิน นะครับขาวดำดีต่ำสูงต่ำชั่วเลวอะไรอย่างเงี้ย เพราะทุกอย่างมันมีด้านดีแค่เราหักมุมแค่มันถูกต้อง สิ่งที่เคยเกิดขึ้นกับเราสิ่งที่เคยเป็นเรานะครับมันดีหมดเลยนะครับแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับเรา อีกนะชาวกองนี้ เด็กถือดาบ ราชาถ้วยนี่ราชินีถ้วยราชาถ้วยก็มา แล้วก็มีชาริออตนะครับเร็วๆนี้จะมีคนเข้ามานะจะมีการเข้ามาเข้ามาพิชิตใจเข้ามาพูดเข้ามาคุยเข้ามาหยอด เข้ามาทำความรู้จักเข้ามาเริ่มต้นความรักนะครับราชินีคู่กับราชา เออเหมือนเป็นอะไรที่คู่กันแล้วก็คุณก็เจอคนที่แมทช์กัน นะครับทำให้ชีวิตของคุณขับเคลื่อนไปข้างหน้าแต่จริงๆคุณไม่ต้องมีเขาคุณก็ขับเคลื่อนไปข้างหน้าอยู่แล้วนะ แต่หมายความว่าถ้าเขาคนนั้นจะเข้ามาเขาก็จะไม่มาถ่วงชีวิตคุณลงเขาก็จะไม่มาทำให้การเงินการงานความสุขของคุณต่ำลงแต่จะเป็นการพัฒนาชีวิตไปพร้อมๆกัน เป็นคนที่เดินเคียงข้างกันไม่ใช่เขามาให้เราแบกหรือเขามาแบกเราก็ไม่ใช่ นะครับเป็นการเดินด้วยความมั่นคงเป็นการเดินด้วยความรู้คุณค่าของตัวเองของกันและกัน นะครับ เป็นความรักที่ดีนะครับดังนั้นคุณจะเจอคนที่เหมาะกับตัวเองถ้าคุณเป็นผู้ชาย และเลือกกองนี้ คุณจะเจอผู้หญิงที่ค่อนข้างใจดี แต่ว่าจะจะจุกจิกนิดนึงนะ เขาจะเป็นคนเป็นห่วงเป็นใยอะไรอย่างเงี้ย บางที over protect over แบบ over ดูแลไปนิดนึง ถ้าคุณเป็น ผู้หญิงมาเลือกกองนี้ คุณจะเจอผู้ชายที่แบบว่า เออ เขาเรียกว่า ใจดีอ่ะ ใจดีใจเย็นเป็นคนนิ่ง แล้วก็รักชอบเกลียดหรือโกรธเขาอาจจะไม่ค่อยแสดงออกทางสีหน้า แต่เขาก็ sensitive เหมือนกัน เออหวั่นไหวต่อความรู้สึกเหมือนกันนะครับ เขาจึงเข้าใจอารมณ์และความรู้สึก นะ มี energy ของธาตุน้ำเนี่ยสูงนะ ไม่ว่าจะเป็นเราหรือจะเป็นเขาที่จะเข้ามานะครับเนี่ย นี่ก็ครับ นี่ก็ครับครับ <laughs> ส่วนไพ่ที่เป็นดาบเนี่ยก็แสดงออกถึงอารมณ์ความรู้สึกที่มันแบบ เออที่มันหวั่นไหวที่มัน sensitive นะ เจอกันท้ายคลิปนะครับ สวัสดีด้วยครับ สวัสดีชาวท้ายคลิปทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ใต้กองของเรากันนะครับ ไพ่ใต้กองของเราอันนี้คือไพ่เจ็ดดาบนะ เออบ่งบอกว่า เรากำลังสู้นะ หลายคนกำลังสู้ชีวิตอยู่ แล้วก็คุณก็ถูกดึงดูดให้เข้ามาเล่นคลิปนี้ใช่ไหม นะ ตัวตนของคุณมีด้านดีนะครับ เออ การเป็นคนไม่ยอมคน การเป็นอะไรเงี้ย มันก็จะอยู่ในตัวคุณนะครับ แต่ละกองก็จะมีข้อดีแตกต่างกันไปเนาะ รับไปแต่คำทำนายที่ดีๆนะครับ อะไรที่ไม่ดีก็ไม่ต้องรับไป เรามาคลีนพลังงานกัน โอเคนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านมากมายนะครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปแบบนี้นะครับ เพื่อนสามารถ subscribe และแชร์เพื่อติดตามช่องของเราได้ และถ้าเกิดว่าอยากเลี้ยงชาเลี้ยงกาแฟนะครับ แล้วก็เลี้ยงอาหารนกกับพี่เข้มเนี่ย ก็สามารถจะ donate เข้ามาตามช่องทางด้านล่างได้เลยนะครับ พี่เข้มทิ้งเลขบัญชีเอาไว้ สำหรับการ donate เนาะ แล้วก็สำหรับการที่แบบว่า กดกดปุ่ม Super Thanks กดสมัครสมาชิกช่อง นะ ก็สามารถ support channel ได้เช่นกัน การดูดวงหลังไมค์นะครับ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาชีวิตเนี่ยปรึกษาพี่เข้มได้เช่นกัน นะแต่การปรึกษาชีวิตคุณอาจจะต้องบอกก่อนว่า คืออาจต้องถามมาเออในมุมพี่เข้มวิเคราะห์เรื่องนี้อะไรยังไงนะครับ ตามหลักจิตวิทยาหรือว่าจะเข้ามาคุยเข้ามาเอ่อขอ เป็นลูกดวงนะรับคำทำนายนะก็ช่องทางเดียวกันนะครับพี่เข้มได้ทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างแล้ว ใช่ไหม อ่าโอเคนะครับ เจอกันที่คลิปอื่นๆของช่องนะครับ แล้วพบกันครับ สวัสดีด้วยครับ